เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกม Line Rangers นะครับผม ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันเลยนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยแล้วก็มาอยู่กับตัว ริมุรุเทมเพสนะครับผมจาก collabo เรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วนะครับผมนี่นะ ก็ collabo เนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น collabo จุดกำเนิดนะครับผมที่ทำให้คนเนี่ยเริ่มที่จะมาเล่น Line Rangers อีกครั้งหนึ่งค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับผมอันนี้คือโดยในความคิดส่วนตัวของผมนะเพราะว่า collabo นี้เนี่ยมันก็เป็น collabo ที่ดังในระดับหนึ่งเลยนะครับผมคนติดตามอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็น่าจะมีเยอะมากๆเลยนะทำให้คนเนี่ยที่เป็นติ่งเรื่องนี้นะครับผมหรือว่าเป็นคออนิเมะเรื่องนี้เนี่ย ก็มาเล่นเกมนี้กันนะครับผม ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมสำหรับ collabo เรื่องนี้นะครับผมก็มาในเดือนตุลาคมปี 63 นะครับผมก็ประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับผมก็ เป็น collabo ที่ผมมาเริ่มเล่นนะครับผม ก็สำหรับตัวริมุรุเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัว buff ของทีมแล้วก็เป็นตัวชนของทีมของให้กับผมด้วยนะก็ ไม่ถึงกับชนใกล้นะครับผมระยะโจมตีอยู่ที่ 125 ความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่ที่ 88 นะครับผม แล้วก็บวกไปอีก 5 จากเพิ่มศักยภาพของผมนะก็มาดู skill ของริมุรุกันหน่อยดีกว่า skill แรกนะครับผมเป็น skill ฟื้นฟูพลังให้กับเพื่อนนะครับผมน้ำยาฟื้นฟูขั้นสูงนั่นเองนะครับถ้าเกิดเป็นตามอนิเมะก็ Hyper Potion นะครับผม ส่วน skill ที่2นะครับผมสร้างความเสียหายแก่ศัตรูนะครับผม ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรู 3 วินาทีสร้างความเสียหาย 3,800% นะครับผม แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นถอยหลังไปอีกนะครับผมก็ เรียกได้ว่าตีทะลุอมตะนะครับผมเพราะว่ามียกเลิกภาวะอมตะนะก็ถ้าเกิดเป็น skill นี้นะครับผมในอนิเมะก็จะเรียกว่ากรัตโทนี่นะครับผมหรือว่าผู้กลืนกินนั่นเองนะแล้วก็ความสามารถของริโมรุนะครับผมเรียกว่าดื้อด้านมากเลยนะก็คือฟื้นพลังนะครับผมหรือว่าถ้าเกิด Ranger ตายไปเนี่ยจะมีโอกาสนะครับผมที่จะฟื้นชีวิตกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโดยมีพลังชีวิตเนี่ยฟื้นฟูขึ้นมา 80% นะครับผมก็ฟังไม่ผิดนะครับผมทุกคนอาจจะเห็นมันอยู่ที่แค่ 70% นะครับผมแต่ว่า เห็นพี่ TK เขาบอกว่าเขาได้ปรับมาเป็น 80% แล้วนะครับผมมาดูเกียร์ที่ใส่กันหน่อยดีกว่าก็สำหรับเกียร์นะครับผมก็นี่นะผมใส่ให้เป็นช่องแรกเนี่ยผมไปใส่เป็นเกียร์7ดาวนะครับผมค้อนสุดแกร่งลีโอนาร์ดนะครับผม ช่องกลางผมก็ใส่เป็นซานต้านะครับผมเสื้อซานต้าคริสต์มาสจาก เกียร์คริสต์มาสนะครับผมก็ได้ค่าทองมาเลยนะ แล้วก็ช่องหลังเนี่ยผมใส่เป็นกระดิ่งคริสต์มาสนะครับผม ลดแร่ 27.6% แร่ที่ใช้จริงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ700นะครับผมลดไป334ตอนนี้นะ ถ้าเกิดเอาไปลงเล่นจริงก็ อยู่ที่ประมาณ 790 กว่าๆประมาณนั้นนะครับผมก็สำหรับตัวริมุรุเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวลูกรักของผมเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวที่ผมเนี่ยชอบมากๆเลยนะ เพราะว่ามันก็มาจาก collabo ที่ผมชอบมากอีกด้วยเหมือนกันนะครับผมก็วันนี้ก็จะลองเอาริมุรุไป test ดูนะครับผมว่าปัจจุบันการใช้งานเนี่ยมันยังดีอยู่หรือไม่นะครับผมถ้าเกิดใครที่ไม่มีเซตเกียร์แบบผมนะครับผม เนี่ยที่ไม่มีเซตเกียร์แบบ7ดาวหรือว่าเซตเกียร์คริสต์มาสอย่างเงี้ยนะแล้วมีตัวริมุรุ ก็ สามารถใส่เป็นเซตแบบนี้ได้นะครับผมก็ช่องแรกเนี่ยใส่เป็น ค้อนนะครับผม ธนู นี่ธนู ส่วนช่องกลางนะครับผมก็ใส่เป็นโล่แห่งการปกป้อง ช่องหลังเนี่ยก็เป็น อันนี้นะครับผมเป็นกระเป๋า หรือว่าจะใส่เป็น หลบหลีกก็ได้นะครับผมริมุรุของเราเนี่ยมันจะได้แบบว่า หลบหน่อยนะครับผม แล้วก็ช่องกลางอีกอันนึงก็สามารถใส่เป็น รถแร่ได้นะครับผม ก็ข้อมูลพวกนี้ก็ได้มาจากช่อง พี่ นายศิลปะนะครับผมหรือว่าพี่อาร์ตนั่นเองนะครับผมก็ เขาสอนวิธีการใส่เกียร์ของตัวริมุรุไว้แล้วนะครับผมหรือว่าเป็น ของเซต ใน collabo เรื่องนี้เลยนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราจะลองไป test ที่ด่านกันเลยนะครับผมว่าปัจจุบันการใช้งานของริมุรุของเราเนี่ยมันจะใช้ได้ดีขนาดไหนอะไรยังไงนะ ก็ด่านที่เราจะ test กันนะครับผมเอาเป็นด่านสักประมาณ เอาด่านที่400นี่แหละนะ ก็ นี่นะครับผมแร่ที่ใช้จริงเนี่ยอยู่ที่700นะครับผม นี่นะ766นะครับผมแร่ที่ใช้จริง ก็ skill ฟื้นฟูเนี่ยเป็น skill buff หน้าป้อมนะครับผม นี่นะครับผมใช้ท่ากลัตโทนี่หรือว่าท่า ผู้กลืนกินไปแล้วนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ทำ damage เลยฮะ นี่นะครับผมแต่เวลาทำ damage ทีนี่ก็คือแบบหายทันทีนะครับผม ก็ เรียกได้ว่า skill เนี่ยติดค่อนข้างที่จะยากนะครับผมแต่เวลาติดทีนี่ก็คือทำลายล้างสุดๆไปเลยนะ นี่ก็ดูนะครับผมนี่ พอโดนทีก็ล้มหงายนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปลองด่านต่อไปกันเลยนะครับผมสำหรับด่านต่อไป เรียกว่าเป็นด่านปราบเซียนก็ได้นะครับผมของพวก Ranger นะครับผมก็คือได้มาต้องเอามาทดลองพวกด่านนี้เลยนะครับผมเป็นด่านที่บอสของด่านพวกนี้เนี่ยมันโคตรจะโหดไปเลยนะครับผม มาดูกันซิว่าริมุรุของเรามันจะสู้ไหวหรือเปล่านะ skill buff หน้าป้อมนะครับผมแล้วก็มา buff ตอนสู้กับศัตรู ต่อด้วยท่านี้โอ้โหเรียบร้อยครับผม บอสนี่คือแบบ นัดเดียวจอดนะครับผม นี่นะครับผมก็อย่างที่เห็นเลยนะดูเอานะครับผมคือแบบโดนทีเดียวก็คือล้มเลยนะ แต่ว่าไอตัวนี้เนี่ยโอ้โหทำไมมันถึกจังเลยเลือดร้อยล้านปะเนี่ยเฮ้ย ริมูรุของผมก็เลือดอยู่ที่70ล้านนะครับผมแถม ยังถึกอีกด้วยก็คือเวลาตายทีนี้มันมีโอกาสที่จะฟื้นฟูกลับมานะครับผม อยู่ที่อยู่ที่ 80% นั่นเองนะครับผม นี่นะครับผมไอ้บอสด่านนี้นี่คือแบบว่ามันโหดมากๆเลยนะครับผมแต่ว่า โดนริมูรุของเราเนี่ยใช้ท่ากรัตโทนี่หรือว่าท่าผู้กลืนกินเนี่ยก็ป้องเท่งกันไปอยู่เหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับผมก็ได้ทดลองกันไปแล้วสำหรับ ด่านพวกนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผม จะไปทดลองกับ Ranger กันบ้างดีกว่านะครับผมก็ Ranger ที่ผมจะไปทดลองสู้ดูนะครับผมก็จะเป็น ตัว นี้เลยนะครับผมตัวบอสเคของเรานะครับผมใครหลายๆคนเนี่ยบอกว่า มันเนี่ยเหมือนกับตัวริมูรุเลยนะครับผมสำหรับ skill นี้นะ โจมตีทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นถอยหลังนะครับผม ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรู3วินาทีสร้างความเสียหาย 4,000% นะครับผม เหมือนกับริมูรุเลยนะครับผมแค่ความเสียหายของริมูรุเนี่ยมัน น้อยกว่าเท่านั้นเองนะครับผม 3,800% นะ นอกจากนั้นเนี่ยที่เหลือก็คือเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะ โอเคก็เดี๋ยวเราจะไปลอง PVP กับตัวบอสเคกันเลยนะครับผมแล้วก็ได้อยู่ที่หน้า PVP แล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปเลือกกันเลยนะครับผมก็อยู่ตรงนี้เลยนะ อันนี้ก็เป็น ID ของคนที่ผมรู้จักนะครับผม เขาก็ให้ยืมตัวบอสเคมานะก็ มาดูเกียร์กันหน่อยดีกว่าว่าเขาจัดเกียร์อะไรให้ผมบ้างนะครับผมก็ ช่องแรกนะครับผมเป็นคอร์สสุดแกร่งลีโอนาร์ด7ดาวนะครับผม option เนี่ยเป็น พลังชีวิตนะครับผม ช่องกลางก็เป็นถุงเท้าของฮิโรชินะครับผมจาก collabo ชินจังนะครับผมเกียร์ collabo นะ ก็ option ต้าน skill นะครับผมช่องสุดท้ายก็เป็นสัญลักษณ์ของเบิร์ดนะครับผมน่าจะเป็น ของ collabo เรื่องอะไรวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่ทันนะน่าจะไม่รู้จักอนิเมะด้วยซ้ำ ก็ มาดูกันซิว่าริมูรุของผมจะสามารถตบบอสเคของเขาได้หรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวให้ดูอีกทีแล้วกันเมื่อกี้ยังไม่ได้ดูค่า status ต่างๆเลยก็นี่นะครับผมพลังชีวิตเนี่ยอยู่ที่60ล้านนะครับผมก็ ปล่อยตัวไหนดูซิปล่อยตัว 6.5 วินะครับผมแร่เนี่ยก็อยู่ที่600โอเคนะครับผมก็ มาดูกันซิว่าริมูรุของผมเนี่ยก็ max เหมือนกันนะครับผมต่างฝ่ายต่าง max ผมเนี่ยก็ใส่เกียร์คริสต์มาสให้แล้วนะครับผมแถมมี7ดาวเพิ่มเติมมาอีกชิ้นหนึ่งด้วยนะ ก็ผมเนี่ยจะกด auto ไปเลยนะครับผม เพื่อที่จะดูนะครับผมว่าก็แค่ skin ป้อมไม่ใช่แค่เลเวลป้อมก็ต่างกันแล้วนะครับผมว่าขีปนาวุธของเขาเนี่ยก็จะแรงกว่าของผมนะ ก็ ก็ตัวริมูรุนะครับผมก็ เลเวลของผมก็ถือว่าสูงกว่า 10 ล้านกว่าๆนะครับผมเพราะว่าของเขาก็ 60 ล้านของผมก็ 74 ล้านมาดูกันซิว่าจะสามารถสู้กับ บอสเคตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับผม ริมูรุของผมเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันฮิลให้กับตัวเองนะครับผมก็คือมันไม่ได้ฮิลให้กับตัวเองแล้วก็ ปล่อยมา2ตัวมันก็ช่วยกันฮิลนะครับผมฉะนั้นผมคิดว่าริมูรุของผมมันน่าจะยืนไหวกว่านะครับผมหรือเปล่านะแต่ว่าโอ้โห พลังทำลายล้างของบอสเคนี่ก็ไม่เลวนะครับผม โอ้โห สูสี สูสีกันมากเลยฝั่งเขานี่ตายบ้างสักตัวไหมเนี่ย แต่ว่าฝั่งของผมนี่ตายแน่นอนนะครับผม โอ้โหก็ต่างฝ่ายต่างปล่อยตัวกันมารัวๆนะครับผมก็ โอ้สูสีนะครับผมคือแบบ กินกันไม่ลงนะครับผมเอาประมาณว่าอาหารไม่อร่อยอะคือกินกันไม่ลงนะครับผม ริมูรุของผมก็พยายามดัน โอ้โหถึงขนาดต้องแบบนี้เลย ฟ้าผ่าลงมาช่วย ก็ เรียกว่ากินกันไม่ลงจริงๆนะครับผมเพราะว่าคือแบบต่างฝ่ายต่างก็แบบโอ้โห คือริมูรุกับตัวบอสเคเนี่ยเรียกได้ว่าสูสีกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาลอง สู้ PVP กันดูเลยนะครับผม ตี PVP กันเลยนะครับผมว่ามันจะ เป็นยังไงลองเอาริมูรุมาเล่นดูนะครับผม โอเคเดี๋ยวลืมไปนะครับผมเราต้องไป ก็เดี๋ยวจัดทีมกันเลยนะครับผม ตัวที่ผมจะเอาไปนะครับผมก็เป็นตัวหลักของผมอยู่แล้วผมก็จะเอาเป็นตัว เอลิสไปนะครับผมแล้วก็จะเอาเป็นเอลซ่า แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับผมจะเป็นมูน แล้วก็เอาโคนี่ไปนะครับผมเอาไปเป็นพายุแล้วก็ดุริยางค์ เซลลี่เห็ดพิษนะครับผมเอาไปทำ stun ให้กับทีมเรียกได้ว่าผมเนี่ยเอาไป combo กับตัวเอลิสเลยนะครับผม เมื่อตัวนี้ทำ stun ติดนะครับผมเอลิสของเราก็จะกระโดดทันทีและถ้าเกิดเอลิสของเรามันกระโดดติดด้วยนะ ก็จะเอาตัวนัตสึไปนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ผมจะใส่เป็นเบนิมารุนะครับผมเอาไปทะลวงหลังนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาเป็นตัวอะไรดีวะ อีกตัวหนึ่ง ผมเอาเป็นบอสเคไปแล้วกันนะโอเคก็ เมื่อจะทีมครบแล้วก็โอเคครับผมนี่ก็หน้าทีมนะครับผมก็ได้จัดทีมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ เราไป PVP กันเลยนะครับผมก็คงจะต้องดีหาคู่ต่อสู้กันยาวๆนะครับผมอันนี้คือในความคิดของผมเลยนะก็ โอ้โหดูยังไงก็ไม่น่าจะสู้ไหวนะครับผมคนนี้รถถังอินุยาชาอาม่าโอ้โห ดูยังไงก็สู้ไม่ไหวทีมนี้ไหนดูซิ อินุยาชะ น่าจะมีเกียร์ดีด้วยนั้นผมไม่สู้ดีกว่ารีทิ้งครับ ทีมนี้ โอ้ โคนี่พนันจะไหวไหมเนี่ย มีตัวบินอีกโอ้ยตัวบินไม่เอาตัวดินผมไม่อยากจะสู้ตัวบินนะเพราะว่า ผม ตัวกันบินผมมันกากอะ คือมีอยู่แต่มันใช้ไม่ได้ก็เลยไม่เอาดีกว่านะ เจอทีมนี้นะครับผม แต่ว่ามีตัวบินอยู่ ผมน่าจะพอสู้ไหวนะ ก็ อย่างน้อยๆก็ถือว่าเอาตัวการบินไปสักหน่อยแล้วกันนะ นี่ตัวการบินของผมก็จะเป็นมูลนักปล้นนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เป็นมูลโจรสลัดอวกาศไปแล้วนะ ก็ตอนนี้นะครับผมคิดว่าจะ เปลี่ยนจากไอตัวมูลเป็นตัวผีจีนนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าจะดีกว่าหรือเปล่าก็เดี๋ยวคงจะต้องลองเอามาเล่นดูนะครับผม โอเคก็ไปกันเลย ผมสลับ AB ผิดนะครับผมก็เดี๋ยว เป้าหมายของเรานะครับผมแน่ชัดอยู่แล้วก็คือการที่มาดูตัวริมุรุของเรานะครับผม ก็ skill ที่1นะครับผม skill แรก buff หน้าป้อมให้แก่พรรคพวกนะครับผมก็ เรียกได้ว่ายืนอยู่แถวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าดีเลยนะครับผมเพราะว่ามัน buff ให้แก่เพื่อนนะ ริมุรุผมเนี่ยก็ ถ้าเกิดเทียบระหว่างริมุรุกับนัตสึเนี่ยนัตสึเนี่ยจะยืนใกล้กว่าตัวริมุรุนะครับผมเพราะฉะนั้นทีมผมเนี่ยก็เลยมีตัวยืนใกล้ตัวชนนะครับผมมีอยู่ ตัวหนึ่งนะครับผมก็คือตัวนัตสึ จาก collabo ที่แล้วนะครับผมอยากได้ตัวชินระมานะครับผมคือถ้าได้มาจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวชนใกล้อะนะ แล้วก็หรือจะเอาเป็นตัวมากีก็ได้เพราะจุดที่มันยืนเนี่ยโคตรจะน้อยเลยนะครับผม ริมุรุอยู่นี่นี่เองหาตั้งนาน ก็โอ้โหยืนจุดพอๆกันเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าไม่ใช่ตัวยืนใกล้เลยนะครับผมสำหรับริมุรุ ก็ได้รับชัยชนะไปแบบ no item นะครับผม เอาละครับผมก็ได้จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ด้วยนะครับผมก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ โดยส่วนตัวนะครับผมทุกวันนี้ผมก็ยังเอาริมูรุมาเล่นนะครับผมมันก็ถือว่ายังเป็นตัวที่ใช้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าถึงแม้มันจะตายไปแล้วเนี่ยมันก็ยังฟื้นฟูกลับมานะครับผมก็คือโอกาสติดนะครับผม แถมมันเนี่ยยังเป็นสาย buff ให้กับเพื่อนนะครับผมแล้วก็ เป็นสาย buff แล้วก็เหมือนกับเป็นบอสเคร่าง2ด้วยนะก็ได้มาก็ถือว่าดีเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับผมเนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบอยู่แล้วด้วยนะครับผม เอาละครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมไปละบ๊ายบาย